โอ้ยตื่นเช้ามาทำงานสวนนี่มันเหนื่อยจริง ๆ เลยนะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ย สงสารลูกสาว อยู่ดีๆ ตาอำก็กลายเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เอ้ย
ตาอามแกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำยังไงดีแล้วเนี่ยโอ้ยไปโรงพยาบาลเลยไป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 
เมื่อตาอำถึงโรงพยาบาลเมียตาอำก็มาแล้วก็รีบโทรหาลูกสาวลูกเร็วๆลูกพ่อไม่สบายหนักมากรีบมาเร็วๆลูกสาวของเขาเนี่ยกำลังขายสับปะรดอยู่
สับปะรดกับสับปะรดเร็วๆค่ะใกล้จะหมดแล้วนะมาซื้อเร็ว
เธอก็ขายของไม่ดีนัก แต่ว่าเธอเป็นคนสวยมาก แล้วก็ร้องเพลงเพราะอีกด้วย ในขณะนั้นเองก็มีคนมาซื้อของของเธอ
โอ้โหเจ้าหญิงอยากกินไหมจ๊ะฉันจะซื้อให้นะปลารสน่ากินเนาะนี่คนนี้เป็นเจ้าหญิงนะเธอต้องให้เขาฟรีนะเข้าใจไหมเขาเป็นถึงเจ้าหญิงเลยนะ
โอ้คงไม่ได้นะคะ ขอโทษด้วยจะหาได้แต่ละบาทต้องขอโทษด้วยนะคะ
โอ๊ยอะไรก็ไม่ได้เออจำไว้เลยนะไปกันเถอะเจ้าหญิงอย่ามาหาเหยียบร้านที่นี่อีกเลยไม่ชอบเลยปะเย็นๆสิไปกินที่อื่นเถอะค่ะเจ้าหญิงนี่ทั้งสกปรกอะไรก็ไม่รู้ยังขายไม่ได้สักบาทเลย
อะไรกันไม่รู้ฉันต้องเจออะไรขนาดนี้เนี่ยลืมโทรกลับแม่เลยอะ
แม่โทรมานี่นามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับ
อะไรนะแม่พ่ออยู่โรงพยาบาลเหรออยู่ตรงไหนอะหนูจะรีบไปแล้วแม่ไปแล้วแม่หนูจะไปแล้วเธอตกใจมากที่ได้ยินข่าวแบบนี้แล้วก็แล้วเธอก็ถึงโรงพยาบาลพ่อ แม่ลูกเอ้ย พ่อแกทำงานอยู่ดีๆแล้วก็ล้มคุณหมอพ่อหนูจะหายไหมก็คือต้องผ่าตัดนะจ๊ะผ่าตัดหัวใจนี่5 ล้านนะจ๊ะเราจะเอาเงินมาแต่ไหนล่ะลูกหนูไม่รู้เข้มแข็งไว้นะลูกแม่รอที่นี่นะหนูจะกลับไปดูว่าเราเนี่ยสามารถยืมตังค์ใครได้บ้างโถพ่อเธอนั้นก็ได้กลับมานอนคิดที่บ้านเธอจะเอาเงินที่ไหนไปให้พ่อรักษาเนี่ยและแล้วเธอก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์เธอก็เกิดพบว่าการประกวดร้องเพลงจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ผู้ที่ชนะในการร้องเพลงจะได้รางวัลเป็นเงินทั้งสิ้น2 ล้านบาทเธอก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครเข้าไปในการประกวดครั้งนี้ด้วยใจเธอในรักในการร้องเพลงอยู่แล้ว
ฉันจะลองดูแล้วกันเพื่อพ่อแพ้บ่ได้
เธอนั้นก็ได้ไปหาเพื่อนเธอเพื่อที่เธอเนี่ยจะขอชุดของเขา
ว่าไงล่ะ
คือว่าฉันจะขอยืมชุดเธอหน่อยอะมีชุดสวยๆไหมจะเอาไปประกวด
ได้สิตามฉันมานะเดี๋ยวฉันเอาให้
เธอเนี่ยก็ใจดีมากให้เธอยืมเสื้อผ้า
นี้นี่เองฉันก็ไม่ค่อยมีเงินเลยนะไหนลองชุดนี้ดูสินี่เป็นของคุณแม่ฉันเธอยืมได้นะฉันว่ามีอีกชุดดีกว่าที่จะเข้ากับเธอนี่ตัวนี้เลยอ่ะตัวนี้ใช่ว้าวสวยมากเลยอ่ะเธอชอบไหมอ่ะนี่ฉันให้รองเท้าด้วย
โอ้ขอบคุณนะฉันชนะฉันจะไม่ลืมเธอเลยฉันว่าจะไปประกวดร้องเพลงอะอยากได้เงินรางวัลไปรักษาพ่อ
โอ้อย่างนี้นี่เองพ่อเข้าโรงพยาบาลเหรอฉันเข้าใจเธอแล้วอ่ะตามฉันมาฉันจะพาไปร้านทำผมนี่เลยให้สวยๆเลยนะคะ
จัดไปครับพี่
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
รีบไปกันเถอะ
ไปกัน
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันประกวดร้องเพลงและผู้ที่ชนะจะได้รับของรางวัลกับเจ้าชายนับว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากเลยเอาละครับและเจ้าชายนี่ก็จะเป็นกรรมการด้วยนะทุกคนพร้อมแล้วเริ่มการแข่งขันได้เลยขอเชิญสมัครร้องเพลงคนแรกคุณดีดีเพื่อนของเจ้าหญิงของเรานี่เอง
สวัสดีจ้า
พร้อมแล้วไปฟังกันเลย
อาจีอาริโยโอ้ยอาจูกูจิตสึกันเลยก็
ร้องอะไร
วะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงหนูได้เลยนะคะ
หลักการตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน
จะจีมันนั้นแต่ยังไม่มีเธอวันนี้แหละก็จะมีกระทง โอ้ จบแล้วค่ะ
นี่คือร้องเพลงเหรอ
และคนสุดท้าย
โอ้ตื่นเต้นจัง
สวัสดีค่ะชื่อปิกนิกนะคะ พร้อมแล้ว
น่ารักจัง
เดี๋ยวจะร้องแล้วนะข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำเกิดมาลำพังในดอกบัวได้พ่อละสีจะเปลี่ยงตัว
เอาล่ะเราจะประกาศผลแล้วนะผู้ที่ชนะก็คือ
และ <coughs> อย่าคิดว่าแกจะชนะเชียวนะเสียงก็เหมือนหมาร้องแบบรับไม่ได้อะฟังเธอพูดหรอกนะมากวนฉันยายนี่นี่จำเธอได้แล้วนั่นเองที่มาซื้อสับปะรดบ้านฉันแล้วมาหาเรื่องอะไรเพื่อนฉันเนี่ยเพื่อนเจ้าหญิงเหรอออกไปเลยนะแน่แกนะอีกคนนะจับประหารเลยนะแกไม่มีปัญญาหรอกแกไม่ใช่เจ้าหญิง
นะ ไม่อยาก อย่า ฉัน ฉัน เดี๋ยวฉัน แก เอาละครับทุกคน
แล้วคนที่ชนะในรอบแรกนี้ก็คือเดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาบนเวทีทั้ง3คนเดี๋ยวเราจะเอาคนที่แพ้ออกก่อนลืมและคนที่แพ้ก็คือ น้องเสื้อเหลืองสาวบาสเกตบอลของเราขอโทษนะครับไม่ได้ไปต่อว้าวฉันได้ไปต่อเย้เอาละค่ะรอบนี้เราจะประกวดอีกครั้งนะมาเลยรอบจากคุณดีดี้รอบสุดท้ายแล้วได้เลยเมื่อเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเป้าสูงปอกก็ผ่านรอบแรกมาได้ไงวะสู้ๆเขาดีดี้ไงเราจะมาต่อเธอจบแล้วคนต่อไป มาถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจส่งมาทำอะไรอ๋อแกเจ้าชายจะชอบนะ
ก็ประกาศรางวัลแล้วกันนะคนที่ได้รางวัลก็คือคุณปิกนิก
โอ้อะไรเนี่ยเจ้าชายลำเอียงมาก
เอาล่ะเดี๋ยวมารับรางวัลหลังบ้านได้นะ
ฉันขอเจอเป็นการส่วนตัวด้วยนะ
หนังปิกนิกนี่โมโห
ฉันได้เหรอเนี่ยเย้ดีใจจังในที่สุดเธอก็ได้รับรางวัลและเจ้าชายก็อยากจะพบเธอเป็นการส่วนตัวด้วย
เอาล่ะเดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยลงไปข้างล่างนะแล้วก็ไปพบเจ้าชายซะ
โอเคเลยค่ะ
เจ้าชายเหรอว้าว
ตอนนี้เจ้าชายอยู่ข้างในนะเข้าไปดูเลยนะพระองค์เนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่
อย่าร้องไห้เข้าไปเลย
ฉันเป็นเจ้าชายและแน่นอนว่าฉันชอบยายนั่น
และเจ้าชายก็ได้ตกหลุมรักปิกนิกเมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องไม่พบอะไรเลยจู่ๆเจ้าชายก็ออกมาจากในห้องส่วนตัวเธอและเจ้าชายเนี่ยก็ต่างเขินอายกัน
กลับ เจ้าชาย
เออมาแล้วเหรออันนี้ของของเธอนะ
เธอจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมว่าฉันน่ะ
ชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นแล้วและนี่ก็เป็นสร้อยนะสร้อยส่วนตัวฉันนะฉันให้เธอเอาไว้นะ
เจ้าชายก็ได้มอบสร้อยคอก็เงินสดแล้วก็รางวัลมอบให้แก่ปิกนิกแถมเจ้าชายเนี่ยยังบอกอีกว่าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเพื่อเป็นที่ระทึกแล้วก็
แล้ว ได้สิคะถ่ายเลย
เจ้าชายเนี่ยไม่ถือตัวเลยเนาะน่ารักจริงๆ
เออมาถ่ายกันยิ้มหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
พวกเขาต่างหลงรักกันในที่สุดเจ้าชายก็ได้ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรเธอได้ไว้แล้ว
และ ยิ้มนะคะเจ้าชายแชะ
ในที่สุดเธอก็ได้เงินแล้วก็ได้รางวัลมารักษาพ่อตามที่สัญญาไว้
คุณหมอคะฉันได้แล้วค่ะพอไหมอะ
ถ้าไม่พอยังไงก็คุณหมอช่วยรักษาคุณพ่อฉันก่อนนะ
แน่นอนจ้า
เดี๋ยวจะพยายามรักษาให้นะเดี๋ยวให้คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยไปนั่งข้างนอกรอนะดูท่าทางจะเหนื่อยนะคะสงสัยเพิ่งร้องเสร็จแน่เลยเนี่ยพอนะคะหมอติดตามอยู่
นะ น้อง แม่เหนื่อยไหมคะถ้าแม่เหนื่อยก็นอนก่อนได้นะเดี๋ยวหนูเนี่ยนั่งเฝ้าเอ้ายังพูดไม่จบเลย
เธอและก็แม่เนี่ยก็นั่งรอผ่านไปเวลาจนถึง 1-2 ชั่วโมงหมอก็ได้เดินมาบอกว่า
คุณหมอ คุณปุ๊กปิ๊กครับเอ้ยคุณปิกนิกใช้เงินรักษาอีกนะครับเพราะว่ามันไม่พอคุณช่วยหาเงินมาอีกได้ไหมครับตอนนี้คุณพ่อของคุณฟื้นไม่ได้
ว่าไงคะ
ไปหาเงินจากที่ไหนเนี่ย
ฉันไม่ไหวแล้วค่ะฉันไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหน
โอ้สงสาร
และแล้ว
เจ้าชาย
ได้ทราบข่าว
จึงได้มาโรงพยาบาลอย่างทันทีสวัสดีครับเจ้าชาย
ถวายบังคมครับ
โอ้มาได้ยังไงเนี่ยเจ้าชายทรงมีอะไรหรือเปล่าขอรับพวกผมเนี่ยจะรับใช้ก่อนเลย
เนี่ย
คือว่า
หญิงคนนั้นน่ะเขากำลังรักษาพ่อเขาใช่ไหมฉันได้ข่าวมาน่ะ
นี่เจ้าชายมา
ช่วยรักษาพ่อเธอด้วยเดี๋ยวฉันจะใช้จ่ายส่วนตัวออกเงินทั้งหมดเองรีบไปบอกพวกหมอซะ
โอ้โห
เจ้าชายมารับประกันเองเลยอะจริงเหรอเอาตามนี้แล้วกันนะเธอจะเป็นว่าที่เจ้าหญิงของฉันในอนาคตยังไงยังไงก็ช่วยรักษาให้ด้วยนะได้เลยเพคะพวกเราเนี่ยจะเต็มที่เลยจากนั้นคุณหมอก็ได้ไปรักษาคุณพ่อของปุ๊กปิ๊ก
หลัง
เธอไม่ต้องร้องแล้วนะเดี๋ยวพ่อเธอเนี่ยก็ได้กลับบ้านแล้ว
ที่ฉันร้องนี่ฉันชอบขอบคุณต่างหาก
ไม่ต้องขอบคุณอะไรฉันหรอกกลับเถอะ
ผ่านไปไม่นานพ่อก็หายจากการป่วยเราต้องขอบคุณคุณชายมากเลยนะ
ป่วย มันสิหายได้จากการรักษา เอาหน้าตอนนี้หายแล้วเราเนี่ยค่อยเอาสับปะรดไปฝากคุณชายกันเนอะ
และแล้วคืนนั้นก็มาถึงมีบุคคลหนึ่งแอบเข้ามาในบ้านตอนกลางคืนเขาคนนั้นก็คือคุณดีดี้เพื่อนของน้องเจ้าชายหรือว่าเจ้าหญิงนั่นเอง
น้อยเน่แกคิดว่าแกเสียงดีแล้วแกจะทำอะไรได้เหรอคุณชายจะชอบแกงั้นเหรอมันจะจุดเทียนเผามันให้หมดเลยสับปะรดเนี่ย
ไม่นานไร่สับปะรดของปิกนิกก็ถูกไฟลามเผาไหม้สวนจนกระทั่งเสียหายไปทั้งหมดเพราะดีดี้นั้นอิจฉาที่เธอนั้นได้รางวัลแล้วก็เจ้าชายเองก็ยังสนใจในตัวปิกนิกอีกด้วยเมื่อรุ่งเช้าทุกคนตื่นขึ้นก็ได้พบกับเหตุการณ์ไฟไหม้สวนพวกเขานี่เสียหายหมดเลย
ด้วย ไม่ อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น เราไปทำอะไรไว้เนี่ย
เมื่อเจ้าชายทราบข่าวก็รีบมาอย่างเร็วนิกก็ร้องไห้แล้วก็เสียใจ
ปิก ฉันว่าจะเอาสับปะรดไปฝากแต่มันกลายเป็นแบบนี้ไปก่อน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะฉันหาตัวการให้แต่ว่าตอนนี้กลับบ้านกับฉันนะ
เจ้าชายก็ให้ทุกคนย้ายมาอยู่ที่พระราชวังสวนพระราชวังเนี่ยเจ้าชายก็ได้ให้พ่อคุณแม่นั้นอยู่สวนหลังบ้านที่มีสวนผักผลไม้เขาสองคนนี้ก็ได้อยู่ในราชวัง
ใน คุณ ไม้
เอาล่ะเดี๋ยวเธอเข้าไปข้างในก่อนนะฉันจะให้เธออยู่ที่นี่ในฐานะเพื่อนแล้วกันนะฉันยังไม่พาไปหาพ่อแม่เลย
และในขณะนั้นเองน้องสาวจึงเดินมาหากลับบ้านดีๆนะดีๆกลิ่นเสื้อเธอเหม็นจัง
เอ๊ะ ดีดี้ก็ได้ตกตะลึงในภาพข้างหน้า
เฮ้ยเอ๊ะมันมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยดีดี้เหรอ
น้องสาวก็ได้ทักทายเจ้าชายท่านพี่อ้าวนั่นมันคนที่ร้องเพลงชนะนี่ทำไมได้เข้ามาอยู่หรอคะ
เอ้า เอ๊ะ เจ้าชายก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับน้องสาวเขาฟังเธอเองก็เข้าใจดี
โอ้น่าสงสารจังเลยนะคะกันนะที่ทำแบบนี้
ไว้ และแล้วดีดี้ก็ค่อยๆย่องเดินออกไป
ไม่ดีได้กลิ่นตัวเหม็นเหมือนน้ำมันเลยอะ
นั่นสิดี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 
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
ดีดีก็แค่ กลิ่นควันด้วยดีดีก็แค่กลิ่นเหมือนเทียนเลยอะ
เธอไปทำอะไรมา
ฉันไม่ได้ตั้งใจเผานะ
ฮะเธอเผาอะไร
ก็เผาสวนสับปะรดไงนะ
แล้วดีดี้ก็หลงพูดออกมาให้ทุกคนรู้ว่าที่แท้แล้วที่ไล่สับปะรดนั้นก็คือดีดี้ไปเผานั่นเอง
ทำ ในที่สุดเจ้าชายแล้วก็ได้ขอปิกนิกแต่งงาน
เธอจะรับฉันไหมแต่งงานกับฉันนะ
ได้ค่ะทั้งสองคนก็ตกลงรักกันในที่สุดจบแล้ว Candy Pinky